ซึ่งเมื่อวานนี้บรรยากาศนะครับคุณผู้ชมช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่ช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วละในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ในการอภิปรายปิดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการลงมติกันส่วนใหญ่ก็บอกว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนละในการที่จะออกพรกกู้เงินวงเงินไม่เกิน
อืม
ห้าแสนล้านหลังจากนั้นก็มีการลงมติกันนะครับแต่ว่าเรื่องของแผนงานและโครงการในส่วนของสสหลายคนก็บอกว่าอยากจะให้ไปดูให้ชัดเจนนะฮะในการดำเนินการเรื่องนี้นะครับภาพรวมของการอภิปรายของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ก็อยู่ในมาตรการของโควิด
ใช่
สิบเก้า นะครับคุณผู้ชมเริ่มคุ้นแล้วล่ะบรรยากาศที่สสไม่สวมหน้ากากอนามัยแต่ว่ามาอภิปรายในสถานที่ที่จะมีเรื่องของตู้มากั้นไว้
Partition เนาะใช่ค่ะ
นะเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของละอองฝอยนะครับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมวงเงินการกู้เงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทมีการอภิปรายกันมาตลอดสองวันนะครับและช่วงท้ายของการอภิปรายช่วงเช้าเมื่อวานนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสจากจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยนะฮะได้เปรียบเปรยการบริหารงานอยู่ในขณะนี้ของนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลนะครับบริหารจัดการล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพทำให้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยต้องเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนหมอและคนไข้ต้องมีความขัดแย้งกันเรื่องนี้เห็นภาพเลยนะคุณสรันทร
ค่ะ
หลายๆคนไปต่อแถวบอกว่าวันนี้ผมจะมาฉีดวัคซีน
อืม
แต่ปรากฏว่าเลื่อนไปนะฮะหมอชลน่านก็บอกว่าหลายคนก็นั่งรถมาเสียเงินเสียทองอ่ะนะโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อืมใช่
รวมไปถึงการบริหารจัดการข้อมูลที่เป็นความจริงทำให้เกิดความสับสนนะครับไม่สามารถระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ซึ่งตนมองว่ากลายเป็นภาระแห่งชาตินะฮะไม่ใช่วาระแห่งชาติแม่ใช้ภาษาเปรียบเปรยเห็นชัดเลยนะครับ
อืม
ต่อมาครับนายแพทย์ชลน่านได้พูดถึงเรื่องที่ง่ายที่สุดในขณะนี้คือการใช้เงินกู้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อเป็นการระงับการระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในหนึ่งปีเท่านั้นส่วนแผนงานเรื่องของการฟื้นฟูที่เสนอว่ามีการเสนอโครงการมากว่า สี่หมื่น โครงการเป็นแผนงานปกติไม่ควรใช้เงินกู้นะครับแต่ควรจะนำเข้าระบบของงบประมาณตามปกตินะฮะเนื่องจากว่ามีการพิจารณางบประมาณปี หกห้า อยู่ในขณะนี้และตนเชื่อว่าการกู้เงินอีกรอบในวงเงินกู้เนี่ย ห้าแสนล้านบาทจะไม่สามารถระงับยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เนื่องจากความล้มเหลวของการใช้เงินกู้ก้อนแรกก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงหนึ่งล้านล้านบาทมาแล้วเช่นกัน นอกจากนี้นะครับเห็นว่านายกรัฐมนตรีไม่มีภาวะผู้นำเรื่องของการชี้แจงต่อสภาก็พบว่ามีการเสียดสีพูดถากถางเยาะเย้ย
อืม
ทำให้ไม่ไว้ใจต่อประชาชนและประชาชนก็ขาดความเชื่อมั่นที่จะให้ทำหน้าที่ได้ต่อไปอีกหรือไม่ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับนายแพทย์ชลน่านบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยช่วยกันติดตามในเถอะเรื่องของการตรวจสอบการบริหารจัดการของรัฐบาลและประโยชน์ของประเทศชาตินะฮะไปฟังช่วงของการอภิปรายของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสเพื่อไทยจังหวัดน่านครับ
ที่ผมต้องกราบเรียนเป็นข้อสรุปว่าหนึ่งเนี่ยเราไม่เห็นชอบเพราะ เราให้ไปแล้วเนี่ยไม่สามารถระงับยับยั้งการแก้โรคระบาดได้ ไม่สามารถที่จะเยียวยาตรงประเด็นได้ ไม่สามารถจะฟื้นเศรษฐกิจได้ อันนี้คือข้อตัดสินข้อแรกสุด ข้อที่สองครับ ไม่ชอบด้วยเหตุผลของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนจนกระทั่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงได้ครับ แทนที่จะไปอยู่งบประมาณ ท่านกลับออกมาเป็นกฎหมายพิเศษ เหตุผลบอกว่า อ๋อ กรอบวงเงินมันเต็ม ไปทำเป็นเม็ดเงินงบประมาณไม่ได้จัดเก็บรายได้ไหมท่านฟ้องตนเองไงครับ การฟ้องตัวเองก็ขายหน้าก็มาออกเป็นกฎหมายพิเศษ ท่านชาชินกับการบริหารประเทศนี้ด้วยกฎหมายพิเศษมาตลอด ทำตามกฎหมายปกติไม่เป็น
อื้อฮือ เรียกว่าดุเดือดทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการที่จะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าขยายความให้คนที่ฟังเนี่ยบางทีอาจจะคิดไม่ทันน่ะนึกไม่ทันว่าในการที่เสนอเป็นพรกเนี่ยมันต่างจากการที่จะเสนองบประมาณปกติยังไงคุณหมอชลน่านก็ขยายความให้ฟังนะว่ามันอาจจะมาจากการที่งบปกติเนี่ยเต็มเพดานก็เลยต้องมาที่พรกกู้เงิน
อา
ห้าแสนล้านบาทหรือเปล่า
ครับ
ลองไปฟังคำชี้แจงของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันค่ะคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ที่พูดระหว่างอภิปรายปิดนอกจากขอบคุณข้อเสนอแนะต่างๆแล้วเนี่ยก็มีการเน้นย้ำว่าเรื่องของรายละเอียดแผนงานหรือโครงการที่ชัดเจนก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ทีเดียวนะคะมาตั้งแต่เรื่องของการกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทไปจนถึงห้าแสนล้านบาทในระลอกนี้แล้วนอกจากนี้ก็มีการบอกว่าควรจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนพร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาละค่ะตั้งแต่โควิดระลอกแรกระบาดรัฐบาลเนี่ยก็เยียวยาทางสถานการณ์เนี่ยก็ดีขึ้นรัฐบาลก็เข้าไปช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้หรือว่าช็อปดีมีคืนเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและการบริโภคของประเทศเนี่ยไม่ชะงักลงนะคะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งของบ้านเราเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวถ้าซบเซาปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าซบเซากันไปทุกภาคส่วนเขาก็เลยมองว่าโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยก็น่าจะส่งผลดีละค่ะอีกด้านหนึ่งก็มีการช่วยเหลือที่ค่าสาธารณูปโภคนะคะเขาบอกว่าค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือส่วนนี้กันส่วนเรื่องของการประกอบธุรกิจโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่นอกจากจะเข้าไปแบ่งเบาภาระค่าครองชีพประชาชนแล้วก็ยังช่วยกระตุ้นร้านค้าที่เป็นร้านค้าเล็กๆไม่ใช่ร้านค้าใหญ่กระตุ้นการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในตลาดก็เรียกว่าคึกคักทีเดียวล่ะค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ก็พูดถึงเรื่องของความพยายามที่จะทำให้เรื่องของเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยไปถึงกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากมากที่สุดนอกจากนี้ก็บอกว่าการกู้เงินครั้งนี้รัฐบาลเน้นย้ำแผนสองและแผนสามไปแล้วก็คือการที่จะมุ่งเป้าไปที่ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางรวมถึงเรื่องของการรักษาการจ้างงานให้มีความต่อเนื่องด้วยนะคะมีเป้าหมายว่าจะไปที่แรงงานมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ที่ถูกให้ออกจากงานรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่ลดจำนวนแรงงานลงค่ะ ไปต่อกันที่อีกข้อหนึ่งที่สมาชิกหลายคนเป็นห่วง คือเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะ จะเกินร้อยละหกสิบตามข้อกำหนดหรือไม่ร้อยละหกสิบนี้คิดจาก จี ดี พี ของประเทศนะคะ ทางคุณอาคมบอกว่าก็คงต้องทบทวนกันต่อแหละค่ะ ว่าองค์ประกอบของหนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ในภาวะตอนนี้เนี่ยไม่ได้ถือเป็นภาวะปกติ เรื่องของความสามารถชำระหนี้ก็ต้องถูกพูดถึงนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องภาวะที่ไม่ปกติเนี่ยไม่ใช่แค่บ้านเราค่ะที่ประสบปัญหานี้โควิดเนี่ยมันระบาดทั่วโลกนะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะทำยังไงให้การกู้เงินเพิ่มเติมที่จะกลายมาเป็นภาระเนี่ยจะต้องมาเป็นประโยชน์มากที่สุด แล้วก็มีการกำหนดหนี้สาธารณะยังไงบ้างก็ต้องทบทวนกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินมาเหมือนกันว่าง่ายๆ แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะปรับตัวดีขึ้น และหนี้สาธารณะก็จะปรับตัวลดลงเมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ซึ่งก็จะกลายเป็นเงื่อนไขว่าถ้าฟื้นตัวเร็ว ประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยมีรายได้ การจัดเก็บภาษีก็จะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นตามมา ซึ่งจะทำให้ความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยดีขึ้นนะคะ